เดตอัลติสที่โกดังสามบริษัทเพชรยนต์นะครับมีประมาณสิบห้าคันเดี๋ยวบอกราคาทุกคันบอกเลขไมล์ทุกคันบอกอัตราการผ่อนทุกคันมีเข้ามาใหม่ด้วยสีขาวก็มีสีดำก็มีหรือจะเป็นหน้าใหม่แบบนี้นะครับวางคู่สีดำที่เข้ามาใหม่ปีสิบแปดคันนี้หน้าใหม่ได้ปียี่สิบภายในสีดำทรงสปอร์ตโคตรหล่อเลยนะครับแล้วก็สีดำเข้ามาใหม่มีสีขาวด้วยคลิปนี้บอกราคาทุกคันบอกเลขไมล์ทุกคันคันไหนน่าใช้บอกนะครับมีการเปรียบเทียบกันในคลิปเลยสนใจคลิปนี้นะครับสนใจอัลติสมือสองคลิปนี้คลิปเดียวจบดูครบตัดสินใจได้เลย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจ Toyota Corolla Altis ทุกคนทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีนะครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่าสี่ร้อยคันแต่ถ้าเป็น Altis นะเรามีประมาณสักห้าสิบคันนะครับตอนนี้ห้าสิบกว่าคันแล้วก็มีคันที่ทั้งติดจองแล้วและยังไม่ติดจองวันนี้นะครับพามาอัปเดตโกดังสามที่บริษัทเพชรยนต์มี Altis เนี่ยก่อนถ่ายเนี่ยผมนับดูประมาณสิบห้าคันเดี๋ยวจะพาพี่ๆนะครับรับชมครบทุกคันนะครับทั้งสิบห้าคันบอกราคาบอกเลขไมล์บอกอัตราการผ่อนให้ทุกคันย้ำนะว่าทุกคันคลิปนี้นะครับอยากให้พี่ๆหลายๆท่านนะครับดูเรื่อยๆนะดูจนจบไปเลยนะครับจะได้เห็นราคาเห็นสภาพรถเห็นเลขไมล์เห็นอัตราการผ่อนของทั้งสิบห้าคันทั้งสิบห้าคันนี้นะครับเริ่มต้นที่ปีสิบแปดนะครับวันนี้เราพูดถึงปีสิบแปดถึงปียี่สิบทั้งหมดสิบห้าคันถ้วนนะครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปรับชมทุกคันขออนุญาตเริ่มต้นที่คันนี้กันก่อนนะครับคันนี้ทะเบียนสี่สิบเอ็ดนะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด ทะเบียนจะไม่ง่ายนะครับสามกลสี่สิบเอ็ดตระกูลสามกลเนี่ยเข้ามาหลายคันนะประมาณสัก เกือบเกือบสิบคันนะครับมีสี่สิบเอ็ดมีหกสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะครับอย่างคันนี้อ่าคันนี้ขออนุญาตดูโพยนิดนึงอ่ะคันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด นะครับสิบแปด ปลายปีนะรู้สึกจะผลิตเดือนตุลานะครับคันนี้ล็อตเนี่ยจะเป็นล็อตของปตทนะล็อตของพวกทหารอากาศนะครับล็อตของพวก เอ โอ ที นะครับพวกนี้ก็จะผลิตนะครับสิบแปดปลายปีบางคันผลิตเดือนธันวานะครับบางคันผลิตเดือนตุลาพฤศจิกาประมาณนี้นะครับจะอยู่ล็อตปลายปีเท่ากับว่ามันจะใช้งานประมาณห้าปีก่อนที่จะปลดระวางรถเช่าหมดสัญญาห้าปีนะครับที่มาที่ไปชัดเจนประวัติศูนย์แท้แน่นอนนะเดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อนทะเบียนสามกลสี่สิบเอ็ดนะครับเราขายแบบปรับสภาพพร้อมใช้นะคันนี้ถอดเบาะหนุนอยู่ถอดเบาะนะครับถอดเบาะแล้วก็หนุนนะครับเพื่อเอ่อเราปรับสภาพให้เป็นรถพร้อมใช้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับดูแลนะครับบอดี้ผิวพรรณรอบนอกให้ทั้งหมดแล้วก็หนุนเบาะให้ทำความสะอาดสปารถให้ขายเป็นรถพร้อมใช้คันนี้นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์แค่ แปดหมื่น ราคาผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย อ่าคันนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพันสามร้อย นะครับได้ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานต่อได้เลยทะเบียนจะไม่ง่ายอ่ะมาดูคันต่อไปนะครับคันที่สองคันนี้มีสีสีแล้วนะ ล็อตล่าสุดเนี่ยปกติมีแต่สีบรอนซ์ใช่ไหมครับ คันนี้มีสีดำมาคันหนึ่งนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ รถเช่าหมดสัญญาเหมือนกันคันนี้ สีดำนะครับ สีดำสีหายากนานๆเข้ามาที่ คันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ได้ปี สิบแปด สีดำแบบนี้เลยนะครับ รถสวยนะคันนี้เมื่อวานถ่ายรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะครับ ทะเบียน สี่เก้าสามหนึ่ง คันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนประมาณสัก เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ เลขไมล์แสนหนึ่งอ่าเลขไมล์แสนหนึ่งเฉลี่ยใช้งานไม่เยอะนะ วันละประมาณสัก หกสิบ โลนะครับ โคมไฟใสๆเงาๆนี่รถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ล้างเลย กรอบโครเมียมต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ เดี๋ยวคันนี้พาไปรับชมภายในนิดนึง คาดว่าอยู่ไม่นานนะครับ เลขไมล์พอดีพอดีนะครับ ไมล์แค่แสนหนึ่งเฉลี่ยใช้งานวันละ หกสิบ โล นี่ภายในสะอาดสะอ้านนะ อันนี้คือสภาพแรกรับเข้าใหม่นะครับ เพชรยนต์นั้นเรากล้าถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าของเราเป็นรถเกรด A นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะ ได้ push start นะครับ ไมล์แค่แสนหนึ่งภายในสะอาดสะอ้านแบบนี้แรกรับนะ อันนี้สภาพแรกรับแบบเขายังไม่ล้างเลยนะครับ ยังไม่ถ่ายรูปเข้าส่วนกลางเลย สภาพได้มาเป็นแบบนี้นะครับ พี่ๆสบายใจได้แน่นอน ซื้อกับเพชรยนต์นะครับ ซื้อกับเป็กเพชรยนต์นะครับ ผ่านการอบรม และรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะครับ ได้รถสวยคัดเกรด A อยากซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับ ซื้อที่ไหนก็ได้จริง ๆ นะครับ แต่อยากซื้อแบบสบายใจใช้งานต่อได้อีกหลักสิบปี ซื้อกับเพชรยนต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมนะครับ คัดกรองให้นะครับ ถ้าไปดูคลิปเดียวผมจะรีวิวให้ละเอียด เหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย ใครมองหาสีดำนะครับ เข้ามาแล้วไม่อยากให้พลาดนะครับ สีดำเข้ามาแล้วไม่อยากให้พลาดฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ ปี สิบแปด เหมือนกันนะ แต่ราคามันจะขยับนิดนึงนะครับ ต้องบอกงี้เพราะว่ารถหน่วยงานส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับทำให้มันมีเยอะนะครับ แต่สีดำสีขาว สีเทาดำมันจึงมีน้อยนะครับ แต่ถ้าอยากได้ออเดอร์ได้นะครับ อย่างคันนี้นะมีลูกค้าถามมาผมก็ไปแจ้งจัดซื้อนะครับ ให้เขาไปหามาให้นะ แต่ยังไม่ติดจองนะ ใครสนใจจองได้นะ โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ หรือ add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย สีดำปี สิบแปด นะครับ สวยๆ สภาพเดิมๆ ดีๆ อ่ะมาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ก็หล่อเหมือนกันนะ ได้เป็นโฉมปัจจุบัน Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ จะแตกต่างกับปี สิบเก้า นะ โฉมนี้เริ่มที่ปี สิบเก้า แต่ปี สิบเก้า จะได้เป็นเบาะสีเทาเข้มตัดครีม แต่ปี ยี่สิบ นะครับ จะได้เป็นเบาะสีดำล้วนนะ ภายในดูทรงสปอร์ตมากๆ นะครับ เบาะ bucket seat นะครับ แล้วผิวสัมผัสแบบ soft touch ช่วงล่างนะครับของเขาจะเปลี่ยนใหม่นะ จากโฉมคันปี สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยครับที่ที่ที่อยู่ข้างๆเนี่ย ช่วงล่างของเขาจะเป็น double wishbone นะครับ เวลาขับจะได้ feel คล้ายๆ Camry นะครับ ช่วงล่างจะนุ่มนะครับแรงสั่นสะเทือนที่เข้ามาถึงตัวรถเนี่ยมันจะน้อยนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันเด๊ะๆนะครับ บล็อกเดียวกันเด๊ะๆนะครับ เครื่องยนต์เป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ทุกอย่างเหมือนกัน แต่ถูกตกแต่งนะครับ body ผิวพรรณแบบใหม่นะ แล้วก็ช่วงล่างที่มันดีกว่าเดิมนะ ภายในเบาะดีกว่าเดิมเท่านั้นนะครับ แต่ราคาก็จะขยับไปประมาณสักแสนหนึ่งนะ ใครอยากได้แบบ ราคาเบาๆนะครับผมแนะนำโฉมปีสิบแปดนะแต่ถ้าอยากได้ โฉมที่มันใกล้เคียงปัจจุบันไปเลยนะครับราคาขยับขึ้นประมาณสักแสนหนึ่งเนี่ยก็ถ้ามีงบประมาณพอผมแนะนำก็คันนี้ก็โอเคนะครับภายในเป็นสีดำนะหล่อๆแบบนี้คันนี้นะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลนะครับฟรีดาวผ่อนประมาณสัก เก้าพันสองร้อย ประมาณนี้นะครับฟรีดาวผ่อน เก้าพันสองร้อย เจ็ดปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า สี่ปีนะครับห้าปีอยู่ที่ สามจุดศูนย์เก้า นะครับหกปีอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า เจ็ดปีอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับเจ็ดปี สี่จุดเจ็ดเก้า เนี่ยถือว่าถูกนะครับถ้าไปบางที่นะไปบางไปบางบริษัทอะที่เขาได้ดอกเบี้ยปกติเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนู่นเลยนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของเราสี่กว่าเราหาให้ได้นะครับสำหรับเจ็ดปีนะแต่ถ้าสี่ปีก็สองกว่านะครับหาให้ได้เหมือนกัน มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับมีเอ่ออีกประมาณสักสิบคันนะไล่ไล่เรียงกันไปเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่คันนี้นะครับคันนี้ผมมองว่าคุ้มค่าอ่ะถ้าหาสักปีสิบแปดเนี่ย คันไหนคุ้มที่สุดนะครับมันจะมีอยู่สอง rate นะครับ rate สามแปดเก้ากับสามเก้าเก้าผมมองว่าสอง rate เนี่ยคุ้มอย่างคันนี้นะครับทะเบียนสองแปดห้าเจ็ดจดไว้เลยนะครับทะเบียนนี้แปดกไก่นอนเนนสองแปดห้าเจ็ดเนี่ยในในโซนเนี่ยถ้าเป็นบรอนเงินปีสิบแปดผมมองว่าคันนี้คุ้มนะครับคันนี้ ได้รถปีสิบแปดปลายปีจดสิบเก้านะครับรถมันผลิตประมาณเดือนพฤศจิเดือนธันวานะครับแล้วก็จดสิบเก้าต้นปีได้ความใหม่เลขไมล์แสนห้าอาจจะดูเหมือนเยอะแต่จริงๆไม่เยอะนะครับแสนห้าเนี่ยมันก็เยอะกว่าพวกแสนสามอะไรแค่นิดหน่อยนะครับแต่ข้อดีของรถพวกนี้คือเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับการบำรุงรักษามันดีกว่ารถบ้านนะครับเปลี่ยน part จากศูนย์ทุกหมื่นโลนะถ้าไม่ครบหมื่นโลแต่เกินหกเดือนเขาก็เรียกเข้านะครับสองกฎมีอยู่สองอย่างนะรถเช่าหมดสัญญาเนี่ย เกินหกเดือนเรียกเข้า หนึ่งหมื่นโลเรียกเข้านะครับการดูแลรักษานะครับการบำรุงเปลี่ยน part เปลี่ยนถ่ายของเหลวจากศูนย์นะครับเช็คช่วงล่างเช็คทุกอย่างนะเช็คระบบไฟฟ้าจากศูนย์ทุกหมื่นโลแบบนี้สบายใจได้ปลอดภัยได้นะครับมีคน test รถให้ เลขไมล์แสนห้าได้ปีสิบแปดจดสิบเก้านะครับสิบแปดปลายปีจดสิบเก้าคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับถือว่าคุ้มนะครับฟรีดาวน์จะผ่อนประมาณสัก หกพันหกร้อย หกพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้อ่ะฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย นะครับประมาณนี้เลขไมล์ประมาณแสนห้าใครกำลังมองหาอัลติสที่คุ้มค่าคุ้มราคานะปรับสภาพรถสวยพร้อมใช้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้แนะนำคันนี้นะครับสองแปดห้าเจ็ดนะจดไว้เลยนะคันนี้ตอนนี้ยังไม่ติดจองด้วยนะครับแต่มั่นใจว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวติดจองนะครับคันนี้อ่าเพราะว่ามันคุ้มนะครับอ่ามาดูคันต่อไปนะสี่หนึ่งสองเจ็ดนะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปลายปีสิบแปดเหมือนกันอันนี้รถของปตทนะครับปลดระวาง อ่าคันนี้นะครับหกอ่าคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แสนสามนะคันนี้ไมล์แสนสามคันนี้ไมล์แสนห้าราคาต่างกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อ่ารถปลายปีเหมือนกันนะแต่คันนี้มันน่าจะผลิตประมาณสักกันยาตุลาอันนั้นประมาณพฤศจิธันวานะครับมันก็จะไปจดสิบเก้านะครับราคา diff กันหมื่นหนึ่งไมล์ต่างกันประมาณสัก สองหมื่น โลนะครับเป็นผมนะลังเลนะก็ เลือกได้ทั้งสองอันนะครับ อยู่ที่ใครถูกถูกใจทะเบียน แต่ถ้าพี่ๆวางแผนเอาไปขับ Grab นะ คันนู่นเลย สองแปดห้าเจ็ดอะคุ้ม เพราะว่ามันจด สิบเก้า ใช่ไหมครับ เท่ากับว่ามันจะถ้าเราไปใช้วิ่งงานเนี่ย มันจะใช้ได้นานกว่า หนึ่ง ปี อ่าอันนี้เป็น trick นิดหน่อยนะครับ เวลาเลือกรถนะครับ ก็ถูกกว่าด้วยหมื่นหนึ่งแล้วก็ปีจดมา สิบเก้า นะครับ ก็จะไปใช้งานพวก วิ่ง Grab หรือวิ่ง Bolt อะไรเงี้ยมันจะได้นานกว่า หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นข้อแนะนำอ่ามาดูคันต่อไปนะ คันนี้ทะเบียน หนึ่งหกหกเจ็ด นะสามคันนี้คนละ rate กันเลยนะ คันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาท เลขไมล์แสนหนึ่งนะครับ คันนี้เลขไมล์แสนหนึ่งคันนี้เป็นรถของทหารอากาศนะครับ ของทหารอากาศนะ วิ่งอยู่แถว เอ โอ ที นะครับปลดระวางมานะครับ เป็นรถเช่าหมดสัญญาของหน่วยงานรัฐเลยนะ คันนี้ หนึ่งหกหกเจ็ด นะครับ คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลพอดีนะครับ เฉลี่ยใช้งานต่อวันก็ไม่เยอะนะ สักประมาณ หกสิบ โลนะต่อวันนะครับ แล้วก็ราคา สี่แสนกับอีก เก้าพัน อ่ะ ให้ trick นิดนึงนะ คันช่วงเนี้ยสีบรอนซ์มันเยอะเพราะเราเหมายกล็อตใช่ไหมครับ เราได้ราคาพิเศษ แต่สีดำอ่ะราคามันจะสูงกว่า เช่น อย่างคันเนี้ยไมล์แสนหนึ่งนะครับ ปี สิบแปด เหมือนกัน สี่แสนกับอีก เก้าพัน แต่สีดำคันนี้นะครับ ไมล์แสนหนึ่งเหมือนกันแต่สี่สามเก้าจะแพงกว่า สามหมื่น สังเกตไหมครับ เพราะสีอันนี้อันนี้ต้องบอกเลย เพราะส่วนใหญ่รถหน่วยงานเนี่ยมันจะเป็นสีบลอนด์แบบนี้นะทำให้ราคามันจะ มันจะ drop กว่านิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับคนที่เขาอยากได้รถเอาไปใช้งานจริงๆ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีอ่ะไปสีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่หกเอ่อผ่อน เจ็ดพัน นะขออภัยฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน นะครับรถสวยนะคันนี้รถสวยนะครับ เดี๋ยวเอ่อรู้สึกว่าจะเคยรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะแต่อยู่ช่องรองอาฝากประชาสัมพันธ์นะผมมีช่องรองนะครับ ชื่อช่อง อ่าช่องลับอัลติสมือสองนะครับอ่ะก็คือ พูดตรงๆถ่ายช่องหลักเอาลงไม่ทันนะครับเพราะรถมันเยอะมากนะครับ ลงวันละคลิปไม่พอนะครับ ก็ทำช่องรองไว้ช่องรองก็จะเน้นแบบคันที่ คันที่ผมมองว่าเอ้ยมันราคามันมันถูกและคุ้มค่านะครับ เช่นคันเนี้ยผมก็ไปลงช่องรองนะ ผมมองว่าคุ้มนะครับอ่ะไปดูกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วย search นะครับ กด search ใน YouTube นะครับ ช่องลับเว้นอัลติสนะครับ เจอเลยแน่นอนนะครับ เพิ่งทำเองนะครับ ลงได้ประมาณ สามสี่ คลิปอ่ะคันนี้นะครับ สามห้าสองแปด Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด คันนี้อ่าเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน คันนี้นะครับ rate สามเก้าเก้านะครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันนะสามห้าสองแปดนะครับ แต่คันนี้ข้างๆ สี่หนึ่งสองเจ็ดเนี่ยไมล์จะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ราคาเท่ากันนะครับ มาล็อตเดียวกันของปตทเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างเห็นไหมครับ มันจะแตกต่าง rate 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 เลขไมล์เนี่ย แสนสามถึงแสนห้านะครับ มันจะอยู่ประมาณแสนสี่กว่าๆเนี่ย ยังไม่แตะแสนห้าเนี่ยมันก็อยู่สามเก้าเก้าแต่อย่างคันนั้นนะครับสองแปดห้าเจ็ดเนี่ยมันก็จะ หนึ่งแสนห้าหมื่น นิดๆนะครับมันก็จะ drop ไปหมื่นหนึ่งนะฮะอันนี้ rate rate ราคาที่เพชรยนต์ตั้งนะครับคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย นะสนใจ add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับหรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับอ่ะล็อกนะครับอ่ะคันนี้คันนี้ราคาดีราคาโดนเลยนะครับต้องบอกงี้นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับใครกำลังมองหา Altis ราคาประหยัดนะครับสวยสะอาดสะอ้านไม่ซีเรียสเรื่องไมล์คันนี้เป็นคำตอบนะครับทะเบียน สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปีสิบแปดนะครับคันนี้เลขไมล์ สองแสน กับอีก สองพัน นะครับทะเบียนจำง่ายๆสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ สวยพร้อมใช้แล้วนะคันนี้จองได้นะครับได้ยางมิชลิน แล้วก็ได้กระจกเดิมแท้รอบคันเลยนะคันนี้กระจกเดิมแท้รอบคันของ Toyota นะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับพร้อมใช้สะอาดสะอ้านพร้อมใช้แบบนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสามร้อย ราคาต่ำสุดแล้วนะสำหรับปีสิบแปดคันนี้นะครับจองได้ยังไม่ติดจองนะครับคันสุดท้ายใน rate ราคา สามหกเก้านะครับนี่สนใจ add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับซื้อสดได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้สามเจ็ดศูนย์ศูนย์คันนี้นะรีบจองรีบจัดนะครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่สวยสมบูรณ์สะอาดสะอ้านนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันด้านหลัง นี่ข้างหลังนี่ต้องบอกว่าสะอาดสะอ้านเบาะตึงๆแน่นๆนะครับนี่เป็นใบประวัติศูนย์ยังอยู่เลยนะครับเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับพวกนี้นะครับนี่ที่บอกนะครับนี่เป็นปึกนะครับใบประวัติศูนย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไมล์จะเยอะสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องไมล์เพราะว่า Altis เนี่ยมันวิ่งได้เป็นล้านโลสบายๆชิวๆนะครับคันนี้ก็ฟรีดาวน์จะผ่อนเบาๆนะผ่อนแค่ หกพันสามร้อย คันนี้นะครับจดทะเบียนไว้นะครับแล้ว add ไลน์มานะครับแคปรูปไว้นะครับส่งมาเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ให้พี่ๆมาดูคันต่อไปคันนี้นะครับ ทะเบียนสามเจ็ดเอ้ยสามสี่นะขออภัยนะครับสามกลสามสิบสี่นะครับคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปีสองพันสิบแปดนะคันนี้ปีสองพันสิบแปดคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน เองนะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันทะเบียนก็จำง่ายนะครับตระกูลสามกลที่บอกไว้นะครับราคาก็จะอยู่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ได้ไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน นะคุ้มนะวิ่งไม่เยอะเฉลี่ยวิ่งวันละสามสิบกว่าโลเองนะตลอดอายุมันนะครับหน่วยงานนี้น่าจะวิ่งน้อยนะของปตทนะครับก็แล้วแต่คนนะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับสามกลสามสิบสี่นะครับสามเหลี่ยมคมสวยๆกระจกเดิมแท้ทุกบาน ภายในสะอาดสะอ้านเดี๋ยวไปดู นี่ภายในสะอาดพอไหมครับนี่พอสะอาดพอไหมครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน นี่ ใบพวกประวัติศูนย์อยู่นี่หมด นะครับเข้าศูนย์มาตลอด อ่ะนี่เพิ่งเข้าศูนย์มาตอน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วเขาบอกให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปตอน แปดหมื่น โล นี่นะครับก็วิ่งได้อีก แปดพัน โลครับเราค่อยเข้าศูนย์คุ้มนะครับคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาภายในสะอาดสะอ้านนะครับฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย เบาะตึงๆแน่นๆนะครับสะอาดสะอ้านนะใครสนใจ add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับด้านหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ปกตินะครับชมนี้อึดๆถึกๆทนๆนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับอะไรถูกซ่อมง่ายนะครับอยากได้รถมาตรฐานประจำบ้านนะคันหนึ่งแนะนำ Altis นะครับ คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นสองพัน หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด รถของปตทปลดระวางนะครับปอศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ สองพัน โลนะครับ เข้าครั้งต่อไปตอน แปดหมื่น ตอนนี้ เจ็ดหมื่นสองพัน คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย คุ้มไม่น้อยจบนะคันนี้ มาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ดีกว่านะครับ รู้สึกคันนี้จะเป็นปี สิบแปด หนึ่งจุดหก รุ่น G คันนี้ราคา สามแปดเก้า นะ แต่ไมล์เยอะไม่คุ้มคันนี้ ราคา สามแปดเก้า แต่ไมล์แสนเก้านะครับ ถ้าเป็นผมนะผมเอาคันนู่นนะครับ ที่ถ่ายช่วงแรกๆนะครับ คันนั้นไมล์แสนห้านะครับ ราคาเท่ากันนะคันนี้เลยจะขออนุญาตข้ามนะอ่าน่าจะอยู่พักหนึ่งนะครับ น่าจะอยู่พักหนึ่ง อ่าคันนี้นี่ครับไมล์แสนเก้านะครับสามแปดเก้านะครับ ทะเบียนนี้นะครับ หกศูนย์สามสี่นะครับ ถ้าคุณสนใจคันนี้นะครับ ผมจะพาดูคันอื่นก่อนนะครับ ที่สภาพดีเหมือนกันสวยเหมือนกัน แต่ไมล์น้อยกว่าอ่ะต้องบอกงี้นะครับ ผมไม่ได้จะขายแค่ คันที่ อยากอยากอยากเขาเรียกว่าคันที่อยากจะปล่อยนะครับ ดูคันที่คุ้มค่า เช็คสภาพก่อนนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไหมนะครับ สีบางเดิมไหมกระจกเดิมแท้รอบคันไหมนะครับ แล้วค่อยเสนอนะครับ คันที่ทำร้ายลูกค้า เช่นราคาเท่ากันแต่ไมล์เยอะกว่า ห้าหมื่น โลแบบเนี้ยจะไม่เสนอนะครับ สนใจนะครับรถอัลติสมือสองไว้ใจผมได้ ดูช่องผมช่องเดียวครบจบนะครับที่channel นี้เลยนะครับ add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ คันไหนแนะนำคันไหนซื้อได้จะแนะนำคันไหนไม่ค่อยคุ้มจะไม่ค่อยแนะนำนะครับ อย่างคันนี้ หนึ่งหกเจ็ดสาม นะครับ อัลติส หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวไปดูโพยก่อน นะครับ อ่ะคันนี้นะครับ ไมล์เก้าหมื่นหกพัน อ่ะถ้าเทียบกันนะสองคันนี้นะครับ ผมว่าคันนี้สภาพดีกว่าได้ยางปีใหม่กว่า กับ หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า เนี่ยคันนี้ไมล์รู้สึก เก้าหมื่นแปดพัน ราคาเท่ากันเลย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ rate ไมล์เก้าหมื่นเนี่ยราคาจะเท่ากัน แต่คันนี้ไมล์น้อยกว่าสภาพดีกว่านะครับ ดูใสๆใหม่ๆกิ๊กๆกว่า ได้ยางปีใหม่กว่านะครับ แต่คันนี้ราคาเท่ากัน สี่หนึ่งเก้า หนึ่งหกเจ็ดสาม สี่หนึ่งเก้า เท่ากัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ เลขไมล์เก้าหมื่นหกพัน คันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นแปดพัน เข้ามาพร้อมกันเลยนะ แต่ผมว่าดูมันช้ำกว่าหน่อยๆนะครับ แนะนำถ้าจะเอา rate ไมล์ไม่เกินแสนเนี่ยไมล์เก้าหมื่นเนี่ยก็ไป หนึ่งหกเจ็ดสาม จะ work กว่า หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า นะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับที่ดูมาแล้วทั้งสองคันนะครับ เช็คมาแล้วทั้งสองคัน ทุกคันอัลติสเข้ามาเนี่ยผมเดินเช็คหมด คันไหนที่ที่เขาเรียกว่าไฮไลท์นะครับผมก็จะจดเอาไว้นะครับ แล้วก็จดจดบันทึกเอาไว้ว่ามันดียังไงนะครับ แล้วก็ รอลูกค้าที่ทักเข้ามาผมก็จะเสนอคันนั้นๆก่อนนะฮะต้องบอกงี้นะครับพอลูกค้าอัลติสเนี่ยทักผมมาวันหนึ่งก็ประมาณสิบคนได้นะเฉลี่ยบางวันก็สิบกว่าคนนะครับก็จะเสนอคันที่ดีที่สุดนะครับดูช่องผมช่องเดียวครบจบนะครับคัดรถอัลติสมือสองนะครับมีความชำนาญการเฉพาะรุ่นนะครับรีวิวอัลติสมาไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคันเยอะที่สุดในบริษัทเพชรยนต์นะครับแล้วก็ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายเดี๋ยวผมคัดให้ดูแลให้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนนะครับผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองมาซื้อรถทั้งทีซื้อกับคนที่ที่ดูรถเป็นนะครับได้รถที่สวยถูกใจ ทนทนใช้งานยาวๆ ถูกใจพี่ๆ อย่างแน่นอนนะครับ สนใจ add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับ คันนี้ก็ไมล์เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ สี่หนึ่งเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ ดูคันไหนต่อดีนะ หรือหมดแล้วนะ ประมาณ สิบห้า คัน ประมาณนี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ใครสนใจอัลติสมือสองนะครับ สามารถ add ไลน์หาผมได้นะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่อ่ะไปดูคันนู้นก่อน ลืมนะครับ ลืม สีขาว เดี๋ยวไปปิดท้ายที่สีขาวทะเบียน เจ็ดสิบห้า กันนะครับ คันนี้จะเป็นปี สิบเจ็ด นะ ขออภัยมี สิบเจ็ด หลุดมา หนึ่ง คัน แต่ได้สีขาว ปี สิบเจ็ด สีขาวทะเบียนจำง่าย สองกท เจ็ดสิบห้า อัลติส หนึ่งจุดหก รุ่น G ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้สีขาวเท่ๆแบบนี้ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะ คันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้เลยนะครับ ได้ยางของกู๊ดเยียร์นะครับ ล้อแม็กไม่มีรอยเบียดหล่อๆแบบนี้ ดูภายในกัน ภายในสะอาดสะอาดนะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ เช็คทุกอย่างให้ครบหมดนะครับ หัวน็อตคมๆเดิมๆ ไม่มีรอยแกะเลย คันนี้สวยๆนะครับ แผ่นเพลทนะครับ รถปลายปี สิบเจ็ด เดือน September นะครับ ภายในสะอาดสะอาดโอ้เบาะขาวมากนะ ทะเบียนจำง่ายๆด้วยทะเบียน เจ็ดสิบห้า นะครับ สวยครบสมบูรณ์เลยคันนี้ ได้ทะเบียนนี้เลยนะ ทะเบียนจริงๆก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ ทะเบียน เจ็ดสิบห้า คันนี้ราคาที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่มันเป็นปี สิบเจ็ด นะครับ ดอกเบี้ยก็จะจะสูงกว่า ยี่สิบ ตังค์อ่ะต้องบอกงี้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษจะเริ่มต้นที่ปี สิบแปด ปี สิบเจ็ด ดอกเบี้ยจะสูงกว่า ยี่สิบ ตังค์ คันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อน หกพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าใครอยากได้สีขาวนะครับ คันนี้จบเลย ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย อัลติสสีขาวปี สิบเจ็ด นะครับ ทะเบียน เจ็ดสิบห้า ทะเบียนจำง่ายนะ เราก็เป็นทะเบียนที่สวยด้วยนะ สนใจคันนี้ add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง เลขไมล์แสนปลายนะครับ เลขไมล์แสนปลาย แต่ได้ทะเบียน เจ็ดสิบห้า ด้วยนะ สนใจ add ไลน์ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับ พาดูอัลติสเนี่ยผมนำนับดูก็ประมาณสัก สิบห้า คันได้นะครับ มีหน้าแบนอ่ะอยู่ไหนอยู่อยู่นี้นะครับ หน้าแบนปี สิบสาม อีก หนึ่ง คันนะ คันนี้ หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปี สิบสาม นะครับอ่ะสองสี่เก้า มั้งรู้สึกคันนี้นะครับ สีบลอนด์ประมาณ สิบห้า คันครบถ้วนนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะถ้าสนใจอัลติสนะ ช่องผมช่องเดียวครบจบเลยนะครับ แล้วก็ฝากช่องใหม่นะครับ ช่องลับอัลติสมือสองนะครับ ไว้เผื่อพี่ๆรับชมกันช่องนั้นจะเน้นราคาประหยัดนะครับ แบบ สาม กว่า สี่ ต้นนะครับ แล้วก็สภาพดีสวยสมบูรณ์จะไปลงช่องนั้นนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ